สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็สุขสันต์วันเกิดชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขสมหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จในปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่คาดหวังอะไรนะครับ ก็ขอให้ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการเรื่องความรักก็ขอให้คุณเนี่ยมีความสุขไม่เกิดปัญหาอะไรที่พบเจอเนี่ยก็ขอให้ผ่านพ้นมันไปด้วยดีนะครับฉันมาเริ่มดูไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรกันก่อนเลยนะครับ เป็นไพ่ของ The Judgment เข้ามานะครับ เป็นภาพของเทวดาทูตสวรรค์ที่เหมือนกับ มารักษาดูแลนะครับ คนที่บาดเจ็บคนที่ล้มตายหรือว่าคนที่กำลังแบบไม่ไหวอยู่ ฉัน The Judgment ใบนี้ทำนายว่าชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยคุณอาจจะได้รับพลังงานหรือคำอวยพรนะครับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเหมือนกับสิ่งที่เราเคยบนบานศาลกล่าว สิ่งที่เราเคยกราบไหว้เคารพบูชา เคยสวดมนต์อ้อนวอน เคยสวดภาวนาหรือ สวดมนต์เพื่อแบบขอพรอะไรอย่างเงี้ย The Judgment คือการที่เหมือนกับมันเริ่มส่งผลต่อตัวคุณแล้ว มันเริ่มส่งผลให้คุณรู้สึกหายเหนื่อย มีชีวิตที่ดีขึ้น หรือใครก็ตามที่ภาวนาจิตนะครับ ในการขอพรทางแบบศาสนาคริสต์ขอพรจากพระเจ้านะครับ หรือว่าขอพรทางศาสนาพุทธหรืออิสลามก็แล้วแต่นะ The Judgment คือการที่เหมือนกับได้รับพรได้รับสิ่งที่เหมือนกับอวยพร ให้คุณเนี่ยฟื้นจากความเจ็บฟื้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ฉัน The Judgment ทำนายแบบนี้ด้วยชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยคุณมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆได้รับพรนะครับ ได้รับการช่วยเหลือดูแลจากปกป้องจากคนที่เข้าใจดูแลห่วงใยคุณในการที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มันดีๆกำลังจะเข้ามา ท่านจะจัดในเรื่องของความรักนะ มันเป็นเรื่องของการที่คุณอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่หลุดพ้นกับ Wheel of Fortune นะ หรือ Wheel of the Year การหลุดพ้นต่อเวรกรรม การหลุดพ้นต่อบ่วงกรรม การหลุดพ้นต่อโชคชะตาที่มันเหมือนกับเราผ่านเวรกรรมมาแล้ว เราผ่านความตายมาแล้ว เราผ่านความทุกข์ยากลำบากมาแล้ว จากนี้ไป Wheel of Fortune กับไพ่ The Judgment จะเห็นภาพของกงล้อแห่งโชคชะตาเห็นไหมครับ มันเปลี่ยนแปลงให้คุณเนี่ยมีแสงสว่างสีขาวในตัวคุณเองแล้ว มันทำให้คุณพบความรู้สึกที่เหมือนกับสิ่งดีๆทั้งนั้นเลย บริสุทธิ์ สดใส นะครับ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีในส่วนของชาวราศีมังกรในเดือนมกราคมนั่นเอง ก็เลยตอบว่าชาวราศีมังกรปีนี้จะเป็นปีของคุณที่ว่าได้พบเจอสิ่งที่มันเหมือนกับใสสะอาดเด็กขึ้น ดูดีขึ้นนะครับ มีความหลุดพ้นจากเวรกรรม หลุดพ้นจากกงกรรมกงเกวียน หลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีชั่วร้าย ไปเจอสิ่งที่มันดีแล้วเหมือนกับประสบความสำเร็จประสบชัยชนะจากสิ่งที่คุณคาดหวังแล้วก็ต้องการนะครับ สิ่งที่คุณภาวนาหรือว่าต้องการมันนั่นเอง ฉะนั้นเรื่องของปัญหาเรื่องความรักเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่าสี่ดาบหรือ Four of Swords เข้ามาครับ หลายคนอาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องความรักมาเยอะกับสิ่งที่มันผ่านมา หรือถูกคนรักเนี่ยนิ่งเฉยเย็นชานะครับ หรือเดินจากไปหรือมีการแบบหายออกไปในชีวิตของคุณนะครับ ฉะนั้น Four of Swords หมายความว่าสิ่งที่มันหายออกไปจากคุณเนี่ยมันเหมือนกับคนที่ร่วมเดินทางมาร่วมต่อสู้กันมา ร่วมรักกันมาเหมือนกับครอบครัวเลยนะ แต่อยู่เขาก็ตายจากอยู่เขาก็หายไป ทิ้งความเจ็บปวดทิ้งแม่น้ำทิ้งความเสียใจไว้กับเรา แต่ไพ่ใบนี้หมายความว่ามันเป็นการแค่หยุดพักหรือการเบรกใครที่ปัญหาคนรักของชาวราศีมังกรนะครับกับคนที่คุณรักเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหากันไปหรือเลิกราไปหรือนิ่งเฉยกันไปเนี่ยจะมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงที่ดีเช่นการกลับมาพูดคุยกันกลับมาติดต่อการกลับมาสื่อสารการกลับมาปรับความเข้าใจกันการกลับมาแก้ไขสิ่งที่มันเหมือนกับทำร้ายจิตใจการทำสิ่งไม่ดีต่อกันไว้เนี่ยจะเป็นการกลับมาแก้ไขไปสู่สิ่งที่มันดีขึ้น ก็เลยตอบชาวราศีมังกรในช่วงนี้กับคนที่คุณรักที่ปัญหาเลิกรากันไปถ้าเกิดเพิ่งเลิกเพิ่งลาเท่านั้นนะจะมีการกลับมาเคลียร์ใจพูดคุยกันติดต่อสื่อสารกันแล้วเหมือนกับมันผ่านไปด้วยดีนะครับมันกลับมาดีมันกลับมาไปช้าด้วยกันมันกลับมาผ่านปัญหาต่างๆไปด้วยกันกลับมาเหมือนกับร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมต่อสู้ไปด้วยกันมันเป็นการกลับมาด้วยความรู้สึกที่ดีขึ้นผ่านปัญหาแล้วก็ได้พักกายพักใจนะครับได้รักกันมากขึ้นได้เข้าใจกันมากขึ้นกลับมาแล้วดีกว่าเดิม นะครับแต่สำหรับชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาในเรื่องของความรักใหม่ๆหรือการประสบความสำเร็จนะครับในช่วงเดือนมกราคมว่า Eight of Cups ในไพ่ใบที่สี่ ทำนายว่าคุณเองอาจจะพบเจอความสุขนะครับการเริ่มต้นใหม่นะครับสายน้ำที่เหมือนกับที่เสียไปแล้วไม่สามารถรักษากลับมาได้แต่สายน้ำแห่งใหม่เนี่ยมันเหมือนกับถ้วยใหม่หนึ่งมันงอกออกมาแล้วเหมือนกับดอกบัวเห็นไหมครับดอกไม้ที่สวยงามภูเขาท้องฟ้าที่สวยงามเนี่ยมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าชาวราศีมังกร ก็เลยตอบไปเดือนมกราคมเป็นการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่เป็นการเริ่มต้นที่สวยงามเป็นการเริ่มต้นที่มีความสุขพบเจอความรักการอวยพรนะครับคู่แท้รักแท้ที่บุพเพสันนิวาสที่หมุนเวียนมาต่อกันที่หมุนเวียนกลับมาพบเจอกัน นะครับตอนนี้เหมือนกับสัญญาณแห่งดีสัญญาณแห่งรักแท้ข้อความไม่ดีข่าวดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรแล้วข่าวดีเรื่องการที่อาจจะพบเจอสิ่งใหม่ๆอาจจะเริ่มต้นพบเจอความสุขนะครับพบเจอสิ่งที่เราต้องการพบเจอสิ่งที่เราคาดหวัง ก็ตอบชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะพบเจอความสำเร็จในเรื่องของความรักด้วยความสุขสมหวังในเรื่องของความรักการงานการเงินและชีวิตของคุณในการที่ปีนี้ไปเปลี่ยนการเริ่มต้นที่ดีของคุณเลยนะ ก็ตอบชาวราศีมังกรหลายท่านว่าในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ย ไพ่ใบที่ห้านะครับเป็นไพ่ Two of Swords เข้ามาถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปไกลแล้วหรือว่าเลิกลากับคนรักไปแล้วเนี่ยมันเกินหนึ่งปีเกินครึ่งปีนะครับหรือหายไปเลยหลายๆคนจะมีการเป็นไพ่สองดาบเงียบต่อกันนิ่งเฉยต่อกันหรือบล็อกกันปล่อยให้ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยทุกเนื้อร้อนใจปล่อยความเจ็บปวดไว้กับคุณปล่อยปัญหาไว้กับคุณเนี่ยไพ่สองดาบหรือ Two of Swords ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีมังกรนะครับเขาอาจจะคิดว่าคุณเนี่ยอยู่แบบนี้อยู่ได้เจ็บปวดทนเสียใจก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหน แต่พอเขาทำร้ายคุณไปแล้วเนี่ยขอตอบเลยว่าไพ่สองดาบพอคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีกำแพงตัวเองเริ่มดีเริ่มหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นเริ่มนิ่งเฉยเริ่มอยู่ได้ตัวเองได้เมื่อไหร่ ไพ่หนึ่งถ้วยกับ The Judgment หมายความว่าคุณจะผ่านไปด้วยดีครับคุณจะอยู่ด้วยกันไม่เหมือนกับผ่านปัญหาไปแล้วนะ ผ่านความทุกข์เสียใจไปแล้วนะผ่านสิ่งที่มันไม่ดีไปแล้วนะมันเหมือนกับที่ผมทำนายให้เลยว่าชาวราศีมังกรตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคือการหลุดพ้นจากเวรกรรมนะครับการปล่อยไปตามเวรตามกรรมและเหมือนกับจะเจอสิ่งที่เข้ามาทดแทนสิ่งที่มันไม่ดีเช่นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ความสุขสมหวังนะครับการที่คุณต้องการอะไรไว้เนี่ยมันเหมือนกับการริเริ่มที่ดีการเริ่มต้นที่ดีนะครับเช่นการงานการเงินหรือโอกาสในชีวิตที่ดีเข้ามาหาคุณใครอยากจะสร้าง ธุรกิจทำงงทำงานหรือชีวิตที่ดีขึ้น ตอนนี้คือโอกาสเริ่มต้นใหม่แล้ว พอไพ่ใบต่อมาคือไพ่ของการเป็น Eight of Swords หรือไพ่แปดดาบเข้ามาครับ หลายคนอาจจะเหมือนกับถูกคนรักที่ทิ้งเอาไว้ด้วยความเจ็บปวดเสียใจ แต่คนคนนึงนะ พอเขาเสียคุณไปแล้ว พอเขาทำร้ายคุณหรือตัดคุณไปแล้วเนี่ย เขากลับไปเจอปัญหารายล้อมเช่นกัน ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีมังกรหรือคนที่มีปัญหากันไปเนี่ย เขาเองก็เป็นไพ่แปดดาบนะ เขาเองก็ล้ม เขาเองก็ทุกข์ เขาเองก็เหน็ดเหนื่อย เขาเองก็ต้องต่อสู้ลำพัง เจ็บปวดนะ เขาเองกลับกลายเป็นว่าปัญหาต่างๆนานาเนี่ยมันย้อนกลับไปหาเขา ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีมังกรเป็นเหมือนกับเวรเป็นกรรมอะสิ่งที่เขาทำให้กับคุณจะกลายเป็นเหมือนกับเขาได้รับเวรกรรมเหมือนที่ทำไว้กับคุณเลยนะ และแปดดาบหมายความว่าเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าสิ่งที่เขาทำให้กับคุณเนี่ยมันย้อนกลับไปหาเขา เขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเท่าไหร่เนี่ย เขาเองก็ยิ่งเจ็บปวดเสียใจ เพราะเหมือนกับคนที่เคยรักเคยผูกพันกันมาอยู่ก็หายไปอยู่ก็จากไป อยู่ก็เลิกลากันไป เพราะอาจจะไปหลงผิดอาจจะไปคิดว่าอยู่ได้แล้ว อาจจะคิดว่าอยู่ได้ตัวของเขาเองแล้ว แต่แปดดาบหมายความว่าพอเขาไม่มีคุณนะ ดาบไปหลายเล่มมันก็พุ่งไปหาเขาหมายความว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็วิ่งไปหาเขาอยู่ดี ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีมังกรรู้สึกเหมือนกับการสูญเสียการผิดหวังการเสียใจนะครับ เหมือนกับที่เคยทำร้ายคุณไว้เท่าไหร่ก็จะรับเท่านั้น แต่คุณเองอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ไม่ต้องกลับไปเจ็บปวดไม่ต้องกลับไปเสียใจไม่ต้องกลับไปหาเวรกรรมหลุดพ้นจากเวรกรรมนั้นแล้วนะ แล้วไพ่ใบต่อมานะครับ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของไพ่เจ็ดดาบทำนายคนรักของชาวราศีมังกรกับคุณแล้วอาจจะมีการแอบมองแอบส่งเขาอ่อนกับคนที่ทำไม่ดีกับคุณนะครับเพราะที่คุณอาจจะเป็นเหมือนกับครอบครัวเขาอยู่บ้านหลังเดียวกันมารู้จักกันมาตั้งเนิ่นนานนะครับเคยใช้เวลาด้วยกันเคยใช้ชีวิตร่วมกันหรือวางแผนสร้างครอบครัวด้วยกันหลายคนอาจจะมีถึงขั้นแบบแต่งงานมีครอบครัว นะครับเป็นความสุขเป็นความรักต่อการช่วยเหลือดูแลกันมาก่อนแต่อยู่ก็มีไพ่เจ็ดดาบการหักหลังการทรยศการนอกใจการทำอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์ต่อกันแต่เห็นไหมครับว่าพอคนทำร้ายคุณไปอ่ะพอเขาเจ็บปวดเสียใจเหมือนทำไว้กับคุณนะแล้วมีการแอบมองแอบส่งแอบกลับมาดูบ้านแอบกลับมามองเห็นคุณได้ว่าเอ้ยคุณสามารถสร้างบ้านได้คุณสามารถมีชีวิตที่ดีได้คุณสามารถมีความสุขด้วยตัวคุณเองได้แล้ว เขาเหมือนกับพอชาวราศีมังกรท่านไพ่ใบนี้บอกคุณเลยว่าคุณไม่ต้องมีใครอ่ะคุณก็สามารถดูแลหรือรักตัวเองหรือปกป้องตัวเองได้นะคุณสามารถผ่านปัญหาผ่านเวรกรรมนี้ไปได้ทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดีไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นครับดีกว่าเอาคนไม่ดีมาทำร้ายเราดีกว่าเอาคนที่ไม่เขาไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์กับเราเนี่ยมาอยู่ในชีวิตของเรานั่นเอง ชั้นไพ่ใบต่อมาคือ The Tower เข้ามานะครับระวังนิดนึงเรื่องของการไพ่แนะนำชาวราศีมังกรระวังเรื่องของการใช้อารมณ์หรือว่าอย่าพยายามนะครับทำให้ปัญหามันหนักหรืออะไรมากขึ้นพยายามอยู่นิ่งๆของเราพยายามอยู่ที่ของเราต้องระวังคำพูดคำจาระวังความคิดเพราะ The Tower หมายความว่าไม่มีอะไรจะทำร้ายคุณนอกจากตัวคุณเนี่ยจะไปสร้างกรรมซัดเกินจะไปซ้ำเติมตัวเองจะไปทำให้ตัวเองเจ็บหนักขึ้นเพราะ The Tower หมายความว่าอย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งอย่าพยายามทำให้เรื่องราวมันเลวร้าย The Tower ที่มันจบไปแล้วพังไปแล้วจบไปแล้วนะอย่าวิ่งเข้าไปหากองไฟ นะครับอย่าไปทำร้ายตัวเองอีก นะครับให้เรารักษาศีลรักษาธรรมนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบนะครับไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะแนะนำชาวราศีมังกรแบบนั้นหลายคนอาจจะมีการกรวดน้ำการทำบุญนะครับหรือการสวดมนต์ไหว้ภาวนาจิตตลอดเวลาก็ถือว่าดีมากๆเลยไม่จำเป็นต้องไปวัดอย่างเดียวนะการทำบุญนะไม่จำเป็นต้องไปไหว้พระอย่างเดียวนะเราสวดมนต์มันก็คือการนึกถึงระลึกถึงพระรัตนตรัยเราขอพรพระคริสต์พระเยซูนะครับพระคริสต์เจ้าเนี่ยก็เป็นเหมือนกับการที่เราเหมือนกับตั้งจิตภาวนาอยู่ในศีลในธรรมเช่นกัน นะครับเข้าโบสถ์ทุกเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะ และการทำละหมาดก็เช่นกันมันคือสิ่งสำคัญนะครับของทุกศาสนาเลยนะ ฉันไพ่ใบสุดท้ายนะครับเออครับไพ่ใบตำแหน่งที่เก้าขึ้นมาว่า The Hangman เข้ามาครับคือไพ่ของความรู้สึกที่นิ่งเฉยเย็นชาแต่มีความทรมานบางอย่างที่ระหว่างคุณสองคนคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เหมือนกับยังนึกถึงกันอยู่หรือคิดถึงกันอยู่นะครับยังสูญเสียกันไปด้วยความรู้สึกที่มีการเย็นชานิ่งเฉยแต่สุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับคู่ลบคู่ยากคู่ทุกข์คู่ร่างคู่สมกันมาฉัน The Hangman หมายความว่ามันสัมผัสได้ถึงความคิดถึงของกันและกันนะครับการอดทนรอคอยของคุณสองคนที่เหมือนเหมือนกับสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณรักกันมากพอแล้วเป็นคู่ชีวิตกันจริงๆเนี่ยจะกลับมา เข้าใจกันจะกลับมาเคลียร์ใจกัน จะกลับมาเป็นสิ่งดีๆนะครับผมผมทำนายให้เลยว่าการกลับมาเริ่มต้นภาวนาการเริ่มต้นช่วยเหลือกันใหม่การเริ่มต้นเข้าใจกันใหม่การเริ่มต้น ผ่านปัญหาทุกอย่างไปด้วยกันใหม่แต่ถ้าเกิดคนคนนั้นเลิกราคุณไปเกินหกเดือนหรือเกินหนึ่งปีผมพูดไปแล้วอ่ะหรือครึ่งชีวิตไปแล้วเนี่ยทำนายแล้วชาวราศีมังกรจะหลุดพ้นไปเจอความสุข หมดเวรหมดกรรมหมดทุกข์หมดโศกไปเจอสิ่งที่มีความสุขเริ่มต้นใหม่นะครับพระเจ้าสิ่งที่ต่างๆเนี่ยดลบันดาลให้คุณพบเจอสิ่งเหล่านั้นขอเพียงให้คุณอดทนขอเพียงให้คุณตั้งจิตอธิษฐานขอเพียงให้คุณเนี่ยอยู่ในศีลในธรรมนั่งสมาธินะครับอยู่อย่างสงบระวังคำพูดความคิดที่มันด้านลบก็พอแล้ว นะครับพอไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือไพ่ของ Three of Wands นะครับหรือสามไม้เท้า ทำนายความรักของชาวราศีมังกรหลายท่านเลยว่าสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยนะครับยังไงมันก็ต้องเจอในสักวันหนึ่งอะยังไงมันก็ประสบความสำเร็จสักวันหนึ่งอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักก็ตาม แต่สามไม้เท้าหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดคุณยังรอคนรักอยู่เนี่ยวันใดวันหนึ่งเขาจะกลับมาคิดถึงคุณจะกลับมาอยู่ตรงจุดจุดเนี้ย กลับมาหาคุณนั่นแหละ แต่คุณเองเนี่ยอาจจะเป็นเรือที่ล่องลอยไปด้วยความเจ็บปวดคุณอาจจะร้องไห้เสียใจคุณอาจจะไม่อยู่รอเขาเพราะคุณร้องไห้หนักมากเสียใจอกหักนะครับทุกข์ใจกับการที่สูญเสียใครสักคนหนึ่งเหมือนกับสูญเสียคนที่สำคัญในชีวิตไปอะนะครับไว้ทุกข์ไว้อะไรให้กับความรักที่มันจากไปนะครับไว้อะไรกับความรักที่มันสูญเสียไปแล้วนั่นเองนะครับฉันมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมังกรกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะหลายคนเนี่ยคนรักอาจจะเหมือนกับเป็นไพ่ขึ้นมาว่าห้าดาบการใช้อารมณ์นะครับการคิดว่าจะทำร้ายคุณอยากเอาชนะนะครับอยากให้คุณเนี่ยเจ็บเสียใจแต่สุดท้ายเขาถือดาบไว้ในมืออ่ะเขาทำร้ายคุณเท่าไหร่อ่ะเขาก็เจ็บเท่านั้น เพราะเหมือนกับการทำร้ายคนที่รักกันน่ะถ้าคนรักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกแต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมา The Magician นะครับ อาจจะเป็นคนที่รู้แหละว่าเขาสามารถทำอะไรคุณก็ได้เพราะคิดว่าเขาได้หัวใจคุณไปแล้ว หรือเขาได้รู้จักคุณเยอะหรือว่าได้รับความรักจากคุณตั้งมากมาย มันเหมือนกับเราต่างคนต่างเรียนรู้ต่างรู้จักกันดีอะนะครับจนเขารู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถคิดว่าทำอะไรคุณก็ได้ เพราะเขาคิดว่าเขาได้หัวใจคุณไปแล้ว แล้วเขาก็รู้ได้ว่าเขาจะกลับมาหาคุณได้ยังไง นะครับ แล้วไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Two of Wands ครับทำนายว่าคนคนนั้นยังคิดถึงคุณอยู่ยังมีการแอบมองแอบส่องอย่างแน่นอน และเหมือนกับสองไม้เท้าใบนี้ มันคือความรู้สึกที่เหมือนกับเขาก็อยากจะรักษาคุณนะ แต่เขาทิ้งไม้เท้านี้ไปก่อน แต่เขาเดินจากคุณไปไกลแล้ว แต่เขาเป็นฝ่ายเดินจากเราไปหรือทิ้งเราไปอะนะครับเพิ่งจะกลับมานึกได้เพิ่งจะกลับมาได้ ตอนที่เราหายไปแล้วนะครับ กลับมาตอนที่ชาวราศีมังกรไม่อยู่นั่นแหละ ชั้นไพ่ใบต่อมานะครับ ขึ้นมาว่าอัศวินถือถ้วย Knight of Cups นะครับ มันคือความรักความรู้สึกดีๆที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม อย่างน้อยมันในใจลึกของคุณสองคนเนี่ย มันยังมีความรักดีๆที่ให้แก่กัน นะครับ แม้มันอาจจะไม่ชัดเจน แม้มันจะห่างไกล แม้จะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะอยู่คนละที่กัน หรือความสัมพันธ์แบบ long distance ความสัมพันธ์แบบระยะไกล แต่สุดท้ายสิ่งที่มันทำให้คุณมันสองคนมาพบเจอกันเนี่ย มันคือการเหมือนกับความเข้าใจความรัก การส่งข้อความนะครับ การส่งพลังงานดีๆไปให้แก่กันและกันนะครับ การผ่านปัญหาไปด้วยกัน การใช้เวลาด้วยกัน มันจะพิสูจน์รักแท้นั่นเองครับ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลา ก็พิสูจน์คุณสองคนเช่นกัน ชั้นไพ่ออราเคิลนะครับทำนายความรักของชาวราศีมังกรเดือนมกราคมว่าอาจจะมีของขวัญดีๆให้กับคุณในช่วงเดือนมกราคม พลังงานดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ความรักการเริ่มต้นใหม่หรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ย คุณจะได้รับของขวัญจากพระเจ้า ของขวัญจากสิ่งที่คุณตั้งใจ ของขวัญจากคำอวยพร กับการดูดวงของผมด้วย กับการอวยพรของ ที่คุณไปสวดมนต์ภาวนาด้วยนะครับ กับสิ่งที่คุณคาดหวังด้วยนั่นเอง แต่เฉพาะกับคนที่คิดดีทำดี ไม่ใช่กับคนที่ The Tower คิดจะทำร้ายคนอื่น คิดชั่วกับคนอื่นนะครับ ไม่ใช่กับคนแบบนั้นแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ